ว้าว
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 ร้านนี้น้องๆได้กินกุ้งแบบสะใจนะครับผม นี่ โอ้โห
โอ้โห
พาน้องๆไปกิน
หมูกระทะ
หมูกระทะ หอบมาเลยทีเดียว
อุตส่าห์วิ่งมาหาเลยนะคะ
กินข้าวมาหรือยัง
ยัง
อ๋อยังเหรอเออพอดีเลยไป
อย่างอ่ะโอเครีบไป
ค่ะ
โอ้เด็ก
น้องตองกินกุ้งเหมือนยายสมอนเลย
เออเดี๋ยวยายเอายายชอบกินกุ้งอย่างเดียวยาย
ๆอยู่กับยายสมอนนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะ พี่เหน่งทำตามสัญญาแล้วนะคะ
กินไม่หมดนะนาเดีย
ตอนนี้โอ้
<laughs>
สุดยอดเลยนะคะได้ของดีเลยค่ะ
ดีไหมดีไหมยาย อืม
เอาอะไรคะ
ไม่มีเงินซื้อหรอกมันแพง <laughs> เออ
โอ้ยไม่แพงหรอกเออแต่มันต้องหา
มันก็เกือบพันไม่ใช่หรอ
ไม่ถึง
เท่าไหร่
อันนี้350กับ 150
โอ้มันก็แพงอยู่
อืม
อืม
ถ้าเป็นพันพี่เด่งเก็บไว้ใช้เองแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs>
เอาให้ยายใช้ด้วยก็ได้
เลี้ยงยายสมอนนะผมเดี๋ยวให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยายสมอนจะเดินทางต่อ
อืม
แล้วก็บอกว่าใช้ดีด้วยอุปกรณ์เทพวันนี้
กำลังเลี่ยง ขอบคุณมาก
อืม
ดีใจนะได้ใช้แล้วนะ
ครับยายเป็นไงบ้างอันที่ผมแก้ให้เต็มไหม
ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อยู่
ยังไม่ได้ดูเลย อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูใหม่อยู่นะ
ครับโต๊ะเรามาดูบนโต๊ะนะครับน้องๆ เตรียมของทานวันนี้ ก็พอดีว่ามาเลี้ยงยายสมอน ก็เลยเรียกน้องๆมาด้วยนะผม ถือว่าจัดเลี้ยงไปเลยหลายคนนี่
กิน
นี่
เอ้ยน้องเมย์ อย่าลืมรีบมีเร็วๆเด้อ จะได้มาเลี้ยง น้องเมย์เร็วๆเด้อติดเร็วๆนะลูก ให้ได้แฝดเลยนะคะ
เด็กๆมากันแล้ว
แฝดสีได้ยิ่งดีนะคะ
แต่ไม่ใช่ครูประจำชั้น
เป็นไงตอง
ไหน
ดีใจไหมมาที่
ไหนดูซิวันนี้
ดีใจมากเลยค่ะ ได้มากินที่วานนอน
โอ้
ทำไมนะ
เคยมาร้านนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ตักอะไรมาบ้างวันนี้
เอา จะเป็นหมูแล้วก็กุ้งแล้วก็ข้าวโพดค่ะ
present สิ
โอ้หมูกุ้งข้าวโพด
หมูกุ้งข้าวโพด เนี่ย
เราจะใส่อะไรลงไปในกระทะก่อนดี
หมูนะฮะ
ใส่หมูค่ะ
มันหมู
มันหมูใส่แล้ว
นี่ไงกระทะ จัดการเลย น้องตองจะบอกว่าที่เนี่ยมีน้ำจิ้มสามแบบ อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะ
อ๋ออันนี้น้ำจิ้มกุ้ง
น้ำจิ้มกุ้ง แล้วก็มีน้ำจิ้มอันนี้ด้วยนะ
แล้วก็
นี่
น้ำจิ้มอะไรอะ
ต้องลองชิม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ไม่อร่อยมาให้ที่หนึ่ง น้ำจิ้มอะไรคะ มันเป็นมายองเนส
มันเหมือนครีมครีมอ่ะ
มายองเนส
ใช่ มันเป็นครีมครีม อ่ะน้องตองใส่เลย
ต้องไปใส่เพลงเอาใช่ไหม
แล้วนะคะนี่หมูวงกลมเลย
เปิดเพลงอย่างเงี้ยติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
จะเข้าไหมอาจจะไม่เข้าก็ได้ เพลงอาจจะไม่ค่อยเข้า
น่าจะเข้าอยู่นะ
อ๋อ
ว้าว
ว้า
ว้า
ว
ถ้าเราไปใส่เพลง
ว
นาเดีย น้ำซุปใส่อะไรลงไปดี น้ำซุปเอากุ้งมาหน่อย
เสร็จแล้ว
พี่เน่งใส่ผักให้ลงไปให้
ใส่ผักใช่ไหม
แถวนี้ไม่มีเส้นเหรอคะ
มีค่ะ
เจ๊สมรเคยมากินไหม
ไม่เคยเลยค่ะได้ยินชื่อนานแล้วแต่ยังไม่เคยมาว่าจะมาอยู่กับเสือแต่ไม่มีเวลามา
หรอ อ๋อ มีแต่ครั้งแรกนะเนี่ย
ได้ยินชื่อมาตั้งนานครั้งแรกเลยนะคะต้องการกินแบบนี้
เด็กๆก็ครั้งแรก
อันอื่นไม่ต้องการจะกินแบบนี้ไม่ได้กินอะไร
อ๋อ
จะมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ก็ โอกาสมันไม่ให้เนาะ
ครับ อันนี้ได้โอกาส
มันยังติดกระทะ
ชวนกันตั้งหลายครั้งแล้วว่ามันอยู่แถวนี้ว่าเปิดใหม่แต่ยังไม่มี
อืม อ่า แต่ไม่มีโอกาสได้มาเนาะ
ใช่ วันนี้มีโอกาสแล้วนะคะ
มีความตั้งใจกินเหมือนตั้งใจเรียนไหมอ่ะ
อืม
เหมือน
ขอคิดก่อน
ถึงแม้จะไม่เต็ม10ก็เถอะ
เออ
จะได้9หรือได้8แค่นี้เอง
ได้ห้าก็พอใจแล้ว
<laughs>
นี่ฮะ yes
มากเลยนะคะ
ยายมาแล้วนะครับผมมากับของโปรด
นี่ มากับของโปรดเลยนะคะนี่ มากินถึงนี้จัดเต็มเลยค่ะ
จัดเต็มเลย นี่
เนี่ยคือกินแค่กินหมูกระทะชอบกินแบบนี้นะน้องเมย์ พี่เหน่งพามาเลี้ยงนะคะวันนี้เลี้
สุดยอด
ยงส่งกลับบ้าน
นี่ฮะ
วันนี้ก็เจอนายช่างด้วยนะคะ นายช่างมาจากกกอกพอดีเลย
หวาน
แฮมไข่
พอดีเป๊ะก็ได้ลากันอยู่เนาะยาย
ไม่ได้ลาค่ะได้คุยกันได้ถ่ายคลิปด้วยถ่ายแบบมืด
ได้คุยกันด้วย ครับ
ไม่ใช่ค่ะหนูเพิ่ง
ๆ
<laughs>
ปิ้ง 2 อัน
ถ่ายแบบมืดๆก็เลยถ่ายอาทิตย์เดียว1 นาทีเอามืดๆก็เอา
ครับ มือก็
ยังแดงอยู่เลยค่ะพี่เมย์
เอามันสุกแล้วนะ
มืดก็ไม่เป็นไรได้เสียง
นี่ไง
เหรอแสดงว่ามันลืมกลับด้าน ของพี่ป้าเทียมหมูลง
มาแล้วมาแล้วนะคะ FC นะคะ
เอาลงเลยค่ะเรากินได้
โอ้มีพี่เลี้ยงจัดเต็มเลยนะ
ร้านนี้น้องๆได้กินกุ้งแบบสะใจนะครับผม นี่ โอ้โห
วันนี้คนไม่เยอะด้วย
นี่นะฮะ กุ้งยายสมรนะฮะ นาเดียนะฮะนี่ จัดเต็ม ส่วนน้องตองก็ กินอย่างอร่อยอร่อย
ตองก็ไม่แพ้กัน
อืม อร่อยไหมครับน้องตอง
อร่อยค่ะ
อืม นาเดียโอเคไหม โอเคเนาะ ร้านนี้กับอีกร้านหนึ่งร้านนี้โอเคไหม โอเคอยู่เนาะ ส่วนน้องเมย์ก็ ย่างตลอด
เอาค่ะพี่ เอาเลยไหม
พี่เมย์ไม่
ยายสมรจะกลับบ้านแล้วนะมีอะไรจะพูดกับยายไหมน้องตอง
คิดถึงยายไหมยายจะกลับบ้านแล้วนะไปนานเลยนะลูก นู่นเกือบปีมันนะเกือบจะเจอกันน่ะจะคิดถึงยายไหมนี่
ไม่คิดถึงค่ะ
คิดถึงยายหน่อยนะ
เอ้ยก่อนแน่นไร
ก่อนหน้าแกไหล
ไม่แน่นหรอกยัง อุ้ยเวลาหนูใส่เสื้อยายยายชอบมากเลยอุ้ยหนูน่ารักและหนูสวยด้วยวันนั้นหนูใส่ไปกับพี่หนิงอุ้ยยายเห็นยายดีใจนะ
อันไหน
นี่นะคะเพราะว่าพี่หนิงจะจัดเลี้ยงให้ยายนะคะ ไม่ได้5,000ก็10,000เลยนะคะ
<laughs> โอเค
การใจไป
เอา 4,900พอ
คิดไปไกลไปดีกว่า100แล้วมันถึงเลยนะ
เออ
ให้ FC พี่เหน่งไงมาดูก็จะได้ครึ่งหนึ่งถ้า FC พี่เหน่งมาดูก็จะได้ถ้า FC พี่เหน่งไม่มาดูก็ไม่ได้
ครับผม ครับผม
ขอบปากไปดูคลิปให้ยายด้วยเด้อ FC พี่เหน่งนะคะขอบพระคุณมากเลย
ยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมงานเลี้ยงวันนี้
งานเลี้ยง
ก็กินไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผม
กำลังเริ่มนะนี่นะคะ
อารมณ์แบบว่ากำลังเพลินเลย
กำลังโซยเลย
กำลั
น้อง
งอร่อย
ๆนี่น้องตอง น้องตองอร่อยไหม
Very good.
Very good โอ้โห ถ้าเมื่อกี้
น้ำจิ้มก็มา
นี่ ยายก็กินลักษณะคือต้องปิ้งก่อนใช่ไหมยาย
ปิ้งไม่ได้ปิ้งต้มมาเลย
ต้มก่อน
เพราะว่ามันไม่ปิ้งไม่ทัน
ต้มรอบเดียวเลยแล้วก็กินรอบเดียว
ต้มรอบเดียวก็กินรอบเดียว ไม่ได้กินอะไรเลย
นาเดียก็เสร็จแล้วโอ้โหมีสลัดด้วยนี่
Healthy สุด
นี่สลัด healthy
กินเยอะนะ กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะ FC
น่ากินมาก
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าจะมาแวะกินอีก
ครับถ้าเสือมาเที่ยวหน้าใช่ยาย
ใช่ มาเที่ยวหน้าจะแวะมากินเลยตั้งใจมากินเลย
ครับ
ดูว่ามีกุ้งแล้วไง จะได้มาไม่เสียเที่ยว
เมื่อกี้ก็คือ เตรียมออกมา น้องๆก็เกือบไม่ได้มาละ ถ้าช้ากว่านี้
ให้แต่งพี่เมย์ให้แต่งตัวกี่นาที
3 นาที
3 นาทีค่ะ
นาเดียบอก
3 นาที
หนูกระดาษให้ยายหน่อย
โอเคนะครับประมาณนี้นะ FC เดี๋ยวทานต่อก่อน
ยังไม่ถึง 1 นาทีเลย
หาทุกคน
อร่อยค่ะ
ชูนิ้วโป้งหน่อย
เยี่ยม
1 2โอเค
เดี๋ยวน้องตองจะกินมะเขือเทศให้ดูชอบไหม
ก็
อืม
เอามาลองตองกินอะไร กินผักต้ม
ฝรั่งมาก อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
มาดูยายกินนะคะตอนนี้นะคะ
ตอนแรกมันเปรี้ยวๆหลังๆมันก็หวานๆค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้กำลังลงมือแล้วนะคะ
สลัดก็ไม่เลวนะนาเดีย
กุ้งตัวใหญ่สุดใจด้วย
ไปมองเจ้าของร้าน
โอ้โห
<laughs>
เซตที่สองนะครับผม
เซตที่สอง
เร็ว
นี่แต่ว่ายายชอบกิน
เพราะว่ายายไม่กินหมู ไม่กินหมูไม่อะไรเลยนะคะหมูจะไม่กินเลยนะคะถ้ากินหมูกระทะ
ยายจะกินแต่
ว่ายายผอม
อย่างเดียวเลยนี่ เป็นย่างพอดีเลยครับผม
นี่อีกรอบนี้ก็คือจบแล้วนะคะ
อืม
ไม่มีอีกแล้ว
สองรอบพอ
ไม่รอบนี้คือเจ้าของร้านไล่แล้ว
สองรอบพอ เขาไล่ออกนะคะ
<laughs>
ขอน้ำเติมนิดหนึ่งค่ะ
โอ้โหเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่ครับเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านกัน
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ
เตรียมกลับบ้านอะไรเขาจะไปแวะเซเว่นต่อ
ผลงานนะคะของยายสมอนนะเนี่ย
เซเว่นต่อเหรอ นี่
ผลงานยาย
ยายผลงานยายโอ้ย สองเจอ
ผลงานยายสองจาน อร่อยมากขอบคุณพี่หนึ่งนะคะวันนี้พามาเลี้ยงนะคะขอบคุณมากเลย
เรียบร้อยนะผม ครับผมครับ นี่ฮะ
ดูพุงไม่เด่งยืดแล้วอย่า
ไม่ยืดหรอกแค่นี้
นี่นะฮะ ฮะ <laughs>
ตองหลบ
หนึ่งสอง
หลบอย่าแอบลูก
อ้าวยาย
ตองหลบ
ช่าง
<laughs> ตองเอาอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
แอบไปไหนนะลูก
นี่นะครับหนึ่งสอง
ให้พี่เน่ง
ไหนๆมัน
หนึ่ง
ส่งให้เด้อถ้างั้น
ก็จะไม่เห็นหนูแล้ว
หนึ่ง กลับแล้วนะครับ ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลาเนาะ นี่ถึงเวลากลับแล้ว
วันเลิกลา
เดี๋ยวก็มาใหม่ไม่เกิน3
เดี๋ยวเราก็เจอ
เดือน
เรื่องมาอยู่แล้วแต่ว่า เลยท่านใหญ่ว่าโอ๊ยไปกี่วันเนาะจะมาอีกแล้วไม่ต้องลาก็ได้มั้งย้ายมัน
ใคร อ๋อรู้ละ
ตลกมากเลยไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายยาย
บ๊ายบาย
โชคดีครับ
ค่ะโชคดีจ้ะเด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยายระวังรถ
บ๊ายบายแล้วไปแล้วแยกทางกัน
อ่ะ
ใส่เสื้อแขนยาวมา <laughs>
อากาศเริ่มเย็นครับผมก็
หนาว
ส่งยายสมอนครับแต่ว่าเดี๋ยวแกคงกลับมาแหละ
ใช่แล้วค่ะ ลุงหนึ่งเดินคนละฝั่งเลย
อาจจะกลับไป ประมาณไม่กี่อาทิตย์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเยี่ยมเยียนเหมือนเดิม
ทานกันเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เด็กๆพูดว่ายังไงนะพี่เมย์กดคลิปไม่ทัน
ขอบคุณพี่เมย์ลุงหนิงมากๆเลยนะคะที่เลี้ยงน้องตองกับพี่นาเดีย
เอ๊ะเรียกชื่อไม่ใช่อย่างนี้นะเมื่อกี้
ขอบคุณพี่ เอ้ยขอบคุณลุงหนิงพี่เมียเดียด้วยนะคะ
<laughs>
ตอนแรกบอกว่าอะไรนะ ขอบคุณ พี่เหน่งเมเดย์เมถึงกับอุ้ยมาเต็ม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าโอเค
ก็เลยต้องถือกล้องมาถ่ายก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าถึงบ้านจะ
น่าจะหลับ
เป็นหลับน้ำลายไหลแทน
โอเค go home
ให้เรากินด้วยกัน เดี๋ยว
ตอนนี้เราเปิดร้านโอมากาเสะกันบนรถ วันนี้เชฟจะทำเมนูอะไรนะคะ
อ๋อเมนูแซลมอนค่ะโอมากาเสะ
โอมากาเสะ
สั่งอะไรดีคะค่ะ
เอาโอมากาเสะไม่ใส่เกลือค่ะ
ล้างมือแล้วค่ะ
ไหนนาเดียเอาขึ้นมาดูหน่อยสิเป็นยังไง
ให้นวด ให้มันอ่อน
แต่พี่รู้สึกมันได้กลิ่นโค้กเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันหอมมากเลย
วันนี้เชฟจะ โรยเกลือใน ซูชิทุกคำเลย เพราะว่าเพิ่งไปกินหมูกระทะมา ท่าทางจะไม่ได้ล้างมือ
ล้างแล้วค่ะ ร้านเรามีคุณภาพ